สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนะคะ เรากลับมาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับคุณครูกิ๊กคนเดิมนั่นเองนะคะ วันนี้ลูกเราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำมูลและคำประสมค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะคะคุณครูเนี่ยก็มีกิจกรรมเล็กน้อยนะคะ ชื่อว่าคู่ของฉันอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่คำและความหมายเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ ครูมีคำทั้งหมดด้วยกัน 4 คำค่ะ 4 คำนี้นะคะก็จะมีความหมายเป็นของตัวเอง เดี๋ยวนักเรียนลองช่วยคุณครูนะคะ โยงเส้นคำให้ตรงกับความหมายนะคะคำแรกลูกคำว่าไฟนะคะคำว่าไฟเนี่ยคือ ผลจากปฏิกิริยาเคมีต้องเป็นลำดับที่ 3 เพราะว่าความหมายที่ 3 นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นรถค่ะ รถนะคะก็ต้องเป็นความหมายที่ 1 นะคะ ก็คือยานพาหนะนะคะลูกนาฬิกาค่ะนาฬิกาเนี่ยความหมายตรงตัวอยู่แล้วนะคะ ก็คือเครื่องบอกเวลาเป็นความหมายที่ 4 เนาะแล้วก็ตะไคร้ค่ะตะไคร้เนี่ยก็เป็นชื่อไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งนั่นเองเหลือเป็นความหมายสุดท้ายแล้วนะคะคำเหล่านี้เนี่ยเด็กๆลองสังเกตดูนะลูกนะคำที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนี่ยถ้าคุณครูพูดเฉยๆโดยที่ปิดอีกฝั่งหนึ่งปิดฝั่งความหมายเอาไว้ลูกเราเนี่ยจะเข้าใจความหมายของคำเหล่านี้ไหมนะคะ เข้าใจใช่ไหมคะเพราะว่าแต่ละคำเนี่ยพอเราพูดออกไปแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจได้เลยทันทีไม่ต้องแบบรอให้พูดคำอื่นๆเข้ามาช่วยด้วยนั่นเองนะคะคำเหล่านี้นะลูกเขาก็มีชื่อเรียกของเขานะคะเรียกว่าคำมูลทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะคำมูลนะก็คือคำที่มีความหมายในตัวเองและไม่ได้ผสมกับคำอื่นและจะมีกี่พยางค์ก็ได้ด้วยนะลูกนะ เช่นคำว่ามะระลูกนะคะมะละกอ ไฟนะคะที่ครูยกตัวอย่างนะแล้วก็นาฬิกาค่ะจิ้งหรีดรถ ทะมัดทะแมงแล้วก็ตะไคร้นะคะเด็กๆลองสังเกตดูคำเหล่านี้ทุกคำนะคะที่อยู่ในก้อนเมฆเนี่ยเป็นคำมูลทั้งหมดนะคะแล้วนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่ามันเนี่ยมีคำเนี่ยกี่พยางค์ก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็น1พยางค์นะลูกนะเช่นคำว่ารถแล้วก็ไฟเนาะ2พยางค์เช่นคำว่ามะระจิ้งหรีดแล้วก็ตะไคร้เนาะ3พยางค์มะละกอนาฬิกาไปถึง4พยางค์ก็คือคำว่าทะมัดทะแมงลูกนะดังนั้นเนี่ยคำมูลนะคะลูกมันจะมีกี่พยางค์ก็ได้แต่เมื่อเราพูดออกไปแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจได้เลยทันทีเนาะ แล้วเราจะสังเกตได้ยังไงล่ะคะ ถ้าเกิดว่าคำมันมี2 3 4พยางค์เราไม่รู้นี่นาว่าคำนั้นเป็นคำมูลหรือเปล่าเนาะครูก็มีข้อสังเกตมาให้เล็กน้อยนะลูกนะ ก็คือหากว่าเราเนี่ยเอาคำมูลที่มันมี2พยางค์ขึ้นไปนะลูกนะ มาแยกคำมาแยกพยางค์ออกไปนะแล้วมันเป็นคำที่เป็นพยางค์ที่มันไม่มีความหมายเนี่ยคำคำนั้นเนี่ยก็คือคำมูลนะครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าตะไคร้นะคะลูก ถ้าครูเอาคำว่าตะ กับไคร้เนี่ยมาแยกเป็นพยางค์เป็นตะกับไคร้แบบนี้เนี่ยหนูดูนะลูกนะมันมีความหมายไหมคำว่าตะ แล้วก็คำว่าไคร้ ไม่มีความหมายนะคะลูกเนาะดังนั้นคำว่าตะไคร้เนี่ยเป็นคำมูลอ่ะต่อไปตัวอย่างต่อไปมะละกอ ครูเนี่ยเอามะละกอมาแยกพยางค์แบบนี้ แล้วก็ไม่มีความหมายลูกนะมีแค่พยางค์เดียวที่มีความหมายแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นคำมูลเช่นเดียวกัน ลองเป็นสี่พยางค์ดูนะคะครูก็เอามาแยกกันแบบนี้ แน่นอนว่ามันก็ไม่มีความหมายของแต่ละพยางค์เช่นเดียวกันนะลูกนะ ดังนั้นเนี่ยพอเราเอาคำมูลเนี่ยมันมาแยกกันแล้วใช่ไหมลูกเอาคำมาแยกกันเนี่ยแต่ละพยางค์เนี่ยมันไม่มีความหมายเนี่ยคำนั้นเนี่ย เป็นคำมูลนั่นเองเนาะ เมื่อกี้นะคะเราก็รู้จักกับคำมูลไปแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าคำประสมกันบ้างนะคะลูกเนาะคำประสมนะคะก็เกิดจากคำมูล2คำขึ้นไปนะคะมาประสมกันเนาะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคำประสมนะคะ พอมาผสมกันแล้วนะคะ ลูกจะต้องทำให้เกิดเป็นความหมายใหม่ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ ลูกคำผสมเนี่ยมันต้องเกิดความหมายใหม่เนาะถ้าเกิดว่าผสมกันแล้วเนี่ยไม่เกิดความหมายใหม่ คำนั้นนะลูกจะไม่ใช่คำผสมนะคะ โดยคำผสมที่มันจะเกิดเป็นความหมายใหม่เนี่ยมันจะมีอีก2ลักษณะก็คือผสมแล้วเกิดความหมายใหม่ แต่ก็ยังมีเค้าของความหมายเดิมอยู่กับผสมแล้วนะคะ เกิดความหมายใหม่ที่ความหมายที่ต่างจากเดิมไปเลยนะคะ แตกต่างจากความมูลแต่ละคำเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีข้อสังเกตอีกเล็กน้อย4ลักษณะด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ลักษณะของคำประสมนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ลักษณะนะคะ ให้เราเนี่ยได้พอสังเกตนะคะ ลักษณะแรกค่ะเกิดจากคำมูลตั้งแต่2คำขึ้นไปที่ประสมกันนะคะ เกิดเป็นความหมายใหม่ แต่ยังมีเค้าของความหมายเดิมอยู่นั่นเองนะคะ เช่นคำว่ารถไฟนะคะ รถไฟเนี่ย รถเนี่ยเป็นคำมูลส่วนไฟเนี่ยก็เป็นคำมูลเช่นเดียวกันคำมูล2คำรวมกันเนี่ยเป็นรถไฟนะคะลูกความหมายของรถเนี่ยจะเป็นยานพาหนะที่ใช้ขับเคลื่อนเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมคะ ส่วนไฟเนี่ยก็จะเป็นเปลวไฟเปลวเพลิงอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เรารู้จักกันพอรวมกันเป็นรถไฟเนี่ยก็จะกลายเป็นรถที่ขับเคลื่อนนะคะไปด้วยพลังงานของไฟนะคะ พลังงานที่เขาใช้ไฟในการขับเคลื่อนนั่นเองเนาะต่อไป ข้อที่2นะคะลักษณะที่2คือแยกเป็นคำๆแล้วแต่ละคำเนี่ยมีความหมายที่ต่างกันนะแต่เมื่อนำมารวมกันแล้วเนี่ยจะเป็นความหมายที่ต่างจากเดิมครูยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าแม่มด แม่มดคำว่าแม่นะคะเป็นคำมูลส่วนมดเนี่ยก็เป็นคำมูลแม่เนี่ยมีความหมายเป็นคุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิดนะคะส่วนมดเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะเป็นตัวเล็กๆนะคะสัตว์เล็กชนิดหนึ่งนะคะแต่เมื่อแม่มดเนี่ยมาผสมกันลูกมันจะเกิดเป็นความหมายใหม่ทันทีที่ไม่ใช่ความหมายเดิมที่ไม่ได้หมายถึงแม่ที่ให้กำเนิดมดแต่จะหมายถึงหญิงสาวนะคะที่ใช้ เวทมนต์คาถาได้นั่นเองนะคะอันนี้เป็นลักษณะที่2เนาะ ลักษณะที่3ที่จะสังเกตได้คือคำประสมเนี่ยมันจะเกิดจากคำมูลในภาษาไทยภาษาใดก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคำไทยกับคำไทยเนาะอาจจะเป็นคำไทยกับคำบาลีหรือคำสันสกฤตหรือคำบาลีกับคำสันสกฤตก็ยังได้เลยนะคะสุดท้ายนะคะอันนี้ง่ายมากเลยก็ให้เราเนี่ยสังเกตจากคำที่ขึ้นต้นนะคะด้วยคำว่านักชาวช่างหมอผู้ของเครื่องนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนาะคำว่านักนะจะเป็นนักสู้ นักร้องนักแสดงนักข่าวเห็นไหมคำเหล่านี้เป็นคำผสมทั้งหมดเลยขึ้นต้นด้วยคำว่านักนะคะต่อไปคำว่าชาวค่ะชาวเนี่ยก็จะเป็นชาวนาชาวสวนชาวไร่นั่นเองชาวบ้านก็ได้นะคะลูกเนาะเป็นคำผสมเหมือนกันขึ้นต้นด้วยคำว่าชาวต่อไปเป็นคำว่าช่างเนี่ยก็จะมีช่างไฟช่างประปานะคะเป็นต้นนะลูกนะหมอเนี่ยก็จะมีหมอดูหมอผี มีอีกหลายๆหมอนะคะมากมายที่ขึ้นต้นด้วยหมอเนาะแล้วก็ผู้เนี่ยผู้หญิงผู้ชายนะคะของเนี่ยก็จะเป็นของใช้นะคะของอะไรอีกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันกับคำว่าเครื่องเลยเครื่องยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเครื่องต่างๆนานานะคะที่จะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าเครื่องเนี่ย ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าคำนั้นเนี่ยเป็นคำผสมนะคะลักษณะก็จะมีให้เราสังเกตอยู่ทั้งหมด4อย่างเนาะ ในเมื่อเรานะคะรู้จักทั้งคำทั้งสองประเภทไปแล้วนะคะก็คือคำมูลแล้วก็คำผสมเนาะเราเนี่ยมาดู กิจกรรมของเรากันดีกว่าครูมีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนเนี่ยเลือกนะคะคำมาขึ้นรถให้ถูกต้องนะคะโดยจะมีรถอยู่ทั้งหมด2คำนะคะก็คือรถคำมูลแล้วก็รถคำผสมนะคะรถคำมูลสีเขียวเนาะรถคำผสมเป็นสีเหลืองนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มคำอยู่ข้างบนเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยมาช่วยกันนะคะเลือกคำเหล่านี้เนี่ยให้ถูกต้องนะคะนำคำเหล่านี้นะขึ้นรถให้ถูกต้องกับประเภทของคำเนาะเดี๋ยวเรามาดูคำแรกลูกคำว่าข้าว ข้าวเนี่ยเป็นคำมูลหรือคำผสมเอ่ย แน่นอนว่าจะต้องเป็นคำมูลนะคะเนาะดังนั้นเนี่ยข้าวจะต้องขึ้นรถคำมูลนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าตุ๊กตา มีสามพยางค์มีสามพยางค์เอ๊ะจะเป็นคำผสมหรือเปล่า เราลองแยกตุ๊กตาออกเป็นพยางค์พยางค์ดู เอ๊ะมันไม่มีความหมายครบทุกพยางค์นี่นาแสดงว่ามันจะต้องเป็นคำมูลนั่นเองนะคะ ต่อไปลูกเก้าอี้ เก้าอี้นะคะ เก้าอี้ลองแยกพยางค์ดูลูก แยกพยางค์แล้วนะคะ มันมีพยางค์ที่มันไม่มีความหมายเนาะ ดังนั้นเก้าอี้คือคำมูลนั่นเองค่ะ ต่อไปเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้า เสื้อกับผ้าพอแยกกันแล้วมีความหมายทั้งสองพยางค์เลย ดังนั้นนะคะ เสื้อผ้าเนี่ยเป็นคำประสมนั่นเองนะคะ จิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีดก็คือคำมูลนะคำนี้เนี่ยครูยกตัวอย่างเนาะตอบกันได้นะคะ ถั่วงอกค่ะ ถั่วงอก พอแยกพยางค์ออกมาแล้วมันมีความหมายไหม มีดังนั้นเนี่ยก็เป็นคำประสมนะคะ แล้วก็นาฬิกา นาฬิกาเป็นคำมูลเนาะ น้ำแข็งใส ลองแยกกันดูเป็นไงลูก คำประสมนั่นเองนะคะ แล้วก็มีคอหาน คำประสมมะละกอ คำมูล ตะไคร้ค่ะ คำมูลนะคะ กล้วยไม้ค่ะ คำประสมนะคะ ทะมัดทะแมง คำมูล แป้ง คำมูล รถไฟ คำประสมนะคะ กระดาษ คำมูล ถนน ก็คำมูล โรงเรียน คำประสม ตะกร้า คำมูล และสุดท้ายสับปะรดคือคำมูลนั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลย คราวนี้เรามาสรุปความรู้กันเล็กน้อยก่อนที่จะ หมดเวลาของเรานะคะคำมูลและคำประสมเนี่ยเขามีข้อสังเกตที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเองเนาะลูกเนาะ คำมูลเนี่ยก็จะเป็นคำที่มันมีความหมายนะชัดเจนเลยในตัวเองพูดแล้วเข้าใจเลยนะคะ ซึ่งจะมีกี่พยางค์ก็ได้ สังเกตง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเราเอาคำที่คำมูลที่มีตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไปมาแยกกันเนี่ยแล้วมันมีพยางค์ที่มันไม่มีความหมายเนี่ยให้เราสงสัยไว้ก่อนเลยว่าคำคำนั้นเป็นคำมูลนะคะ ส่วนคำประสมนะลูกนะมันจะเกิดจากคำมูลสองคำขึ้นไปประสมกันแล้วจะต้องเกิดเป็นความหมายใหม่เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่เกิดเป็นความหมายใหม่เนี่ยจะไม่ใช่คำประสมเนาะแล้วก็จะมีลักษณะอีกสองอย่างก็คือ พอผสมกันแล้วเนี่ยยังมีเค้าของความหมายเดิมอยู่นะคะ เช่นรถไฟเนาะรถก็คือพาหนะขับรถนะคะ ไฟก็คือไฟ พอรถไฟเนี่ยมันก็คือ รถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟนั่นเองนะคะลูกเนาะ แล้วก็ อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นความหมายต่างจากคำเดิมนะคะลูก เช่นคำว่าอะไรนะคะ เช่นคำว่า แม่มดนะคะคำว่าแม่เนี่ยหมายถึงคุณแม่ของเราใช่ไหมมดเนี่ยหมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะแต่พอแม่มดเนี่ยมารวมกันใช่ไหมลูกจะเกิดเป็น เป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ใช้เวทมนต์คาถาได้นั่นเองนะคะ พอเราเอาคำประสมมาแยกเป็นพยางค์พยางค์แล้วเนี่ยแต่ละพยางค์เนี่ยก็จะมีความหมายเพราะว่ามันเกิดจากคำมูลสองคำรวมกันไงคะพอเราเอามาแยกกันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นคำมูลกับคำมูลเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความหมายของมันนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องคำมูลและคำประสมของวันนี้นะคะลูกเดี๋ยวในคาบหน้านะคะคุณครูจะมาเสริมในเรื่องของคำประสมแต่ละประเภททั้ง4ลักษณะที่ครูยกตัวอย่างเกริ่นไปนะคะเมื่อ ต้นคาบนี้นะคะลูกนะเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาทบทวนกันนิดนึงแล้วก็จะมีตัวอย่างคำนะคะลูกมากมายเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะพยายามแยกให้ออกว่าคำมูลกับคำผสมเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันยังไงเนาะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะในการตั้งใจเรียนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ